สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำโครงการพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมทอร์นาโดในขวดค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมทอร์นาโดในขวดกันนะคะ คุณครูมีกิจกรรมหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกี่ยวกับทอร์นาโดให้นักเรียนได้ดูกัน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร น่ากลัวขนาดไหนค่ะ หรือว่าจะสนุกเด็กๆชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอพายุทอร์นาโด แล้วคุณครูจะพานักเรียนมาลองทำกิจกรรมทอร์นาโดในขวดนะคะ ว่าลักษณะของทอร์นาโดในขวดจะเป็นเหมือนดังภาพคลิปที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะหรือเปล่านะคะ ลองดูค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำกิจกรรมทอร์นาโดในขวดกันนะคะ หนึ่ง ขวดน้ำสองขวด สอง เกลียวทอร์นาโดหนึ่งอัน สาม สีผสมอาหาร และ สี่ กรรไกรค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้นำน้ำใส่ขวดไว้ประมาณนี้แล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนำกรรไกรตัดที่ซองสีผสมอาหารนะคะ และนำสีผสมอาหารเทลงไปในขวดน้ำนะคะ ในน้ำที่มีขวดเลยนะคะ ไม่ต้องเทเยอะนะคะลูก พอให้เป็นสีสันก็พอ หลังจากนั้นนำเกลียวทอร์นาโดมาหมุนที่ขวดฝาขวดน้ำเลยค่ะ ปากขวดน้ำเลยค่ะ และนำขวดน้ำที่เป็นขวดเปล่าอีกหนึ่งขวดมาประกอบใส่ดังในภาพเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆพลิกขวดน้ำที่ไม่มีน้ำลงไปด้านล่างนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าน้ำไม่ไหลลงไปเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะในขวดน้ำด้านล่างจะมีอากาศดันขึ้นมาเพื่อให้ขวดที่มีน้ำข้างบน ดันลงไปข้างล่างไม่ได้นะคะดังนั้นให้เด็กๆลองหมุนเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ เขย่าขวดเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ อ่า ดูสิคะเด็กๆลงแล้วยังคะ น้ำลงแล้วยังคะ น้ำลงแล้วเนื่องจากอะไรรู้ไหมคะ เพราะอากาศที่อยู่ขวดด้านล่างจะไปแทนที่ ขวดน้ำที่อยู่ด้านบนนะคะ อากาศจะไปอยู่ด้านบนส่วนน้ำก็จะ ดันลงมาข้างล่างแบบนี้เลยนะคะ อ่าลองอีกหนึ่งครั้งนะคะ หมุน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 แบบนี้เลยค่ะ อ่าลงมาแล้ว อากาศจะขึ้นไปแทนที่น้ำนะคะ และน้ำก็จะดันลงมาอยู่ข้างล่างแทนที่ของอากาศนะคะ เป็นอะไรคะลูก เป็นพายุทอร์นาโดนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ สำหรับกิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่าอะไรนะคะ กิจกรรม ทอร์นาโดขวดน้ำนะคะ กิจกรรมของเราก็จบลงเพียงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ